ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่11ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก939 318ครับเลขล่างก็ออก93เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาก็ เขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับไปได้เบิ่งได้ติดตามกันที่เห็นอยู่นะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่11ธันวาคม2567ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูด8กับ9มาทั้งสองตัวพี่น้อง ครับ ชุดวินนะพี่น้องเนาะ890345ก็ปรากฏว่าเน้นนะครับเนาะ83 84 93 94เข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญก็93ก็ นะครับ เอา ไปโศกไปมันพอแต้มก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปบ่โศกบ่มันมื้อนี้ก็มาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันศุกร์ที่13ธันวาคม2567นะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง7 กับ 8ครับ6 7 8 1 2 3พี่น้อง จับคู่ได้พี่น้องเด้อ7 7 1 7 2 7 3 8 1มากแล้วพี่น้อง8 2 8 3นะครับ ครับ ตัวเน้นพี่น้อง ครับ ตัวกันนะพี่น้องเด้อ ครับ61 62นะพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ไกลๆจักหน่อยพี่น้อง <laughs> ชัดเจนจักหน่อย เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ เอาอย่าลืมพี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับคอยเข้าตรงๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม